สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิรติโพพิน ทุกคนคงจะสงสัยละสิว่าผมเป็นใคร ผมก็คือประธานนักเรียนโรงเรียนเพชรหนองขามยังไงล่ะครับ และนี่ก็คือ เพื่อนๆที่ดำรงตำแหน่งต่างๆของสภานักเรียนนั่นเองครับ
ทุกคนก็คงสงสัยกันใช่ไหมล่ะคะว่า พวกเรานั้นมาทำหน้าที่ของสภานักเรียนได้อย่างไร และมีหน้าที่อะไร วันนี้ดิฉันจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ สภานักเรียนนั้นก็มาจากการเลือกตั้งของนักเรียนในโรงเรียน เพื่อเลือกคนที่ดี คนที่เหมาะสมจะเป็นผู้นำมาทำหน้าที่ของสภานักเรียนนั่นเองค่ะ
หลายคนอาจคิดว่าเราเป็นเด็ก แต่หน้าที่ของสภานักเรียนนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กๆ อย่างที่ทุกคนคิดแน่นอนค่ะ
หน้าที่ของเรานั้นใหญ่กว่าตัวเรามาก ไม่ว่าจะเป็นการเป็นผู้นำให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในโรงเรียน การช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโรงเรียน เช่น การช่วยเหลืองานต่างๆ ในโรงเรียน สอดส่องนักเรียนที่หนีเรียน สอดส่องนักเรียนที่แต่งตัวไม่ถูกระเบียบ และการส่งเสริมและสนับสนุนในสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ เช่น การเคารพในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงการต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนในโรงเรียนอีกด้วย
หน้าที่ของพวกเรานั้นไม่ได้เกิดจากการถูกบังคับ แต่เกิดจากการมีจิตสาธารณะของพวกเราที่มีต่อโรงเรียนนั่นเองครับ
ซึ่งหน้าที่ของพวกเราต้องทำงานกับคนหมู่มาก หากจะทำให้ประสบความสำเร็จนั้น ก็ต้องมาจาก
การรับฟังและเคารพในเสียงส่วนใหญ่ รวมถึงการรับฟังความคิดเห็นของเสียงข้างน้อยด้วย ไปจนถึงการปฏิบัติกับทุกคนอย่างเท่าเทียม โดยไม่มีการแบ่งแยก พวกเราก็เปรียบเสมือนกับนายกรัฐมนตรีที่ต้องบริหารประเทศ แต่พวกเรามีหน้าที่บริหารโรงเรียนของพวกเราค่ะ ดังนั้นการเลือกตั้งสภานักเรียนก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของระบอบประชาธิปไตยให้กับเด็กๆในอนาคตนั่นเองค่ะ เพราะสภานักเรียนจะส่งเสริมให้ทุกคนรู้จักสิทธิหน้าที่ของตนเอง และเคารพในความคิดเห็นของผู้อื่น
หากเราต้องการให้ประเทศของเราเป็นประชาธิปไตย เราก็ต้องตระหนักถึงสิทธิของตัวเอง ตั้งแต่การเลือกตั้งในโรงเรียนนั่นเอง การวางรากฐานประชาธิปไตยที่ดีจะต้องเริ่มตั้งแต่เด็กๆ
นี้พวกเราเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้ว ถ้าหากต้องการให้ประชาธิปไตยเข้มแข็ง ก็ต้องเริ่มจากทุกๆคนช่วยกันนั่นเองครับ